เขินตามกันหมด ดาราสาวดังลั่นถามเรื่องจดทะเบียนสมรสของลาว ลุ้นจดทะเบียนสมรสเป็นสะใภ้ลาว อีกหนึ่งคู่รักที่มีโมเมนต์สวีทให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ สำหรับธัญญ่า อาร์สยาม นักร้องสาวชื่อดังและหนุ่มนักธุรกิจหนุ่มเศรษฐีเมืองลาวอาร์โล่ ที่สาวธัญญ่าบอกว่าเป็นหนุ่มคนสนิทและสาวธัญญ่าก็ถูกนักร้องรุ่นพี่ปล่อยภาพคู่แซวอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย วันนี้ก็มีอีกประเด็นที่พากันฮือฮาและแซวทั้งโซเชียลเมื่อทั้งคู่มีโมเมนต์ที่คุยกันบางช่วงบางตอน สาวธัญญ่าพูดขึ้นมาว่าจดทะเบียนสมรสยากไหมอะ ถาม เอฟ ซี ยากไปดูใน Google อะ คนลาวอะยาก หนุ่มอาร์โล่ตอบว่าบ่ยากอยากจดสั่นบ่ อยากจดทะเบียนสมรสด้วยกันไหม สาวธัญญ่าบอกว่าฮะถามเฉยๆ หนุ่มอาร์โล่บอกว่าก็นึกว่าอยากจด งานนี้ทำแฟนคลับต่างแซว ดูไปเขินไปตามๆกันแถมเชียร์กันอีกด้วย